อ่ะตอบทุกคำถามเกี่ยวกับ Digital Wallet นะครับผมไปอ่านทุกคำถามประมวลมาให้แบบนี้คนที่ถามกันเยอะกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐหรือผ่านทางโทรศัพท์มือถือประกาศผลเมื่อไหร่ประกาศผลประมาณเดือนตุลาคมนะครับซึ่งตอนนี้ปิดไปแล้วนะใครจะไปลงไปลงไม่ได้แล้วนะ 36.4 ล้านคนไปลุ้นกันเอาประมาณตุลาคม คุณจุลพันธ์บอกว่าเดี๋ยววันที่เนี่ยจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มที่ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐกลุ่มที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มที่ไม่มีบัตรผู้พิการก็คือพูดง่ายๆใครลงทะเบียนไม่ทันหรือผู้ป่วยติดเตียงหรือคนที่เป็นคนชราอะไรก็แล้วแต่ สารพัดทุกกลุ่มเนี่ยที่ไม่มีในสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ย คุณจะต้องลงทะเบียนประมาณเดือนตุลาคมแต่ยังไม่รู้ว่าให้เริ่มลงทะเบียนเมื่อไหร่เดี๋ยวคุณจุลพันธ์จะแจ้งอีกทีหนึ่งแต่เบื้องต้นเนี่ยคุณต้องไปลงทะเบียนที่ธนาคารออมสินธนาคารธอส.หรือธนาคารธกส.ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ส่วนกลุ่มที่1ซึ่งจะได้เงินเนี่ย25 กันยาถึง30 กันยายนนี้ ผู้พิการจะทำยังไงบางคนบัตรหมดอายุไปแล้วบางคนยังไม่ได้ยืนยันตัวตนบัตรคนจน หรือบางคนยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนบัตรคนพิการ ทีละเรื่องนะสำหรับผู้พิการที่ ตกหล่นไม่ได้ต่ออายุบัตรผู้พิการหรือผู้พิการที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นผู้พิการก็คือไม่มีบัตรผู้พิการกระทรวงพัฒนาสังคมขยายวันให้คุณไปต่ออายุแล้วก็วันให้คุณไปขึ้นบัตรผู้พิการจนถึงวันที่3 ธันวาคมซึ่งถ้าคุณรีบไปทำ ถ้าคุณรีบไปทำแล้วคุณไม่ได้ในรอบนี้สำหรับผู้พิการนะคุณไม่ได้รอบวันที่25คุณก็จะไปได้รอบวันที่เก็บตกก็คือเก็บตกวันไหนเก็บตกวันที่22 ตุลา22 พฤศจิกาและสุดท้ายคือ22 ธันวาคมมิฉะนั้นแล้วผู้พิการจ๋ารีบไปต่อบัตรผู้พิการต่ออายุนะและไปขึ้นทะเบียนผู้พิการเพื่อได้บัตรผู้พิการแล้วก็จะได้รับเงินหมื่นกับเขานะครับซึ่ง ก็ไปติดต่อที่ไหนไปติดต่อที่ตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับพัฒนาสังคมเนี่ยเขาให้ไปติดต่อทำที่โรงพยาบาลศูนย์แต่ละจังหวัดเขามีให้นะครับ ส่วนบัตรคนจนซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณไม่ไปยืนยันตัวตนก่อนหน้านี้พอจะได้เงินหมื่นก็กูลีกูจอจะไป ยืนยันตัวตนแล้วพอบอกลงทะเบียนยืนยันตัวตนช้าจะได้เงินหมื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยเอาพูดง่ายๆนะคุณไม่ใส่ใจ หรือคุณอาจจะติดธุระอะไรผมก็ไม่ว่าคุณหรอก แต่ตอนนี้อยากจะได้เงินหมื่นนะเขาแล้วอ่ะ ก็ รอบวันที่ยืนยันตัวตนแล้วจะทันวันที่ 25 ถึง 30 ไหม ตอบไม่ได้ แต่ถ้าคุณไปยืนยันตัวตน คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับในรอบตกหล่นก็คือ 22 ของทุกเดือน 22 อะไร 22 ตุลา 22 พฤศจิกา และ 22 ธันวา ซึ่งจะเป็นรอบสุดท้าย ถ้าคุณยืนยันตัวตนช้า โอกาสในการได้เงินหมื่นที่เป็นเงินสดคุณก็จะช้าไปด้วย โอเคไหมสำหรับบัตรคนจน บุคคลที่เป็นบุคคลล้มละลาย บุคคลที่ไม่มีบัญชีธนาคาร อ้าว โฆษกของกรมบังคับคดีบอกแล้วว่าจะปลดล็อกให้บุคคลล้มละลายตามกฎหมายล้มละลายนะ ที่ไม่สามารถ ก็คือไม่สามารถเปิดบัญชีได้ หรือไม่สามารถใช้บัญชีเก่าได้ คุณจะได้เงินหมื่นเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าให้คุณเนี่ยไปติดต่อที่สำนักงานบังคับคดีในแต่ละพื้นที่ หรือกรมบังคับคดีก็ได้ มีหมายเลขโทรศัพท์ก็คือ 1111 กด 79 โอเคไหม อ้อ ลืมไป สำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ มี 200,000 รายชื่อ ลงทะเบียนแต่ชื่อไม่ตรงกับลงทะเบียน อันนี้ก็งงอยู่เหมือนกัน มิฉะนั้นคุณต้องรีบแก้ไขนะครับ วิธีการในการแก้ไข อ่ะ คุณเข้าไปแก้ไขผ่านแอปทางรัฐก็ได้ หรือไปทำให้ชื่อของคุณกับชื่อในทะเบียนบัตรประชาชนของคุณอะมันตรงกัน จะไปติดต่อกรมการปกครองอะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้ให้ชื่อมันตรงกัน โอเคไหม และมีถึง 2 ล้านรายชื่อ 2 ล้านรายชื่อเนี่ย ประมาณว่าไม่ได้ยืนยันตัวตนอ่ะ ไม่ได้ KYC อ่ะ ในแอปทางรัฐ มิฉะนั้นแล้วคุณรีบไปยืนยันตัวตน นี่เป็นคำถามที่หลายๆคนถามมาเยอะนะ ผมอ่านนะ แล้วผมก็ค่อยๆมาไล่เรียงตอบให้นะครับ